อ๋ออ้นปริญญาเฮ็ดหยังเนาะครับเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับคนปริญญาครับเตรียมของครับมื้อนี้
อ๋อสิเฮ็ดหยังครับเนี่ย
เตรียมของเฮ็ดร้านครับ
โอ้เฮ็ดร้านเนาะร้านอิหยังครับ
ร้านอาหารตามสั่งนะครับพี่น้อง
ร้านตามสั่งเนาะซื้อร้านอิหยังเนาะพี่
เร็วๆนี้นะครับฝากกันเด้อครับพี่น้องครัวปริญญาครับ นะครับ
อืม
อ่าเดือนหน้านะครับวันที่สาม
อืม ครับ
พ้อกันแน่นอนนะครับ
อ๋อ
เตรียมของครับพี่น้อง
กำลัง อืมเขียงบักไงได้เนาะบัดนี้ ดูนะครับอ๋อร้านใหม่ของเรานะครับแถวถนน แถวถนนอดุลยเดชนะฮะมีร้านนะครับครัวพาเลิศนะครับโอ้โห นะครับเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ครับ นี่
ฝากร้านในเรื่องครับเด้อ
อืม
ร้านครับบ่ไกลบ่ไกลนะครับเขาเขาจะมาเส้นอดุลยเดชนะครับเนาะร้านแถวสเตอริโอเขาก็ ขี่ออกมาประมาณ อ่าห้าห้าร้อยเมตรนะครับเดินพ่อ เซเว่นนะครับ
อืม
เซเว่นแล้วก็อยู่ก่อนฮอดเซเว่นนะครับเขาจะเขียนสังเกตรถว่าอยู่ฝั่งซ้าย
อืม
เสมีครัวปริญญาติดกับน้ำเอ่อร้าน ซื้อน้ำปั่นนะครับน้ำปั่น นะครับ เดี๋ยววันที่สามนะครับฝากกันด้วยครับ
อ่า ครัวพาเลิศนะครับผม
อย่างหนึ่งนะครับกับ กับแกล้มนะครับประเภทกับแกล้มยำต้มยำนะครับ นะครับพี่น้องสนจิตสนใจหรือพี่น้องมาแต่ต่างจังหวัดนะครับ แวะมาหาผมได้นะครับ นะครับที่ครัวครัวพาเลิศนะครับ
นะครับอ่าอยู่ ใจกลางเลยนะฮะ อยู่ใจกลางถนนอดุลยเดชนะครับผม ตรงนี้นะฮะ อยู่ระหว่าง ระหว่างกลางเลยนะครับตั้งแต่ต้นยางใหญ่จนถึงสี่แยกทิเบตนะครับหรือ สี่แยกแพลวสตูดิโอนะฮะอ่า ข้างร้านครัวพาเลิศนะฮะก็จะมีร้านน้ำปั่นด้วยนะครับผม อ่าครับทานข้าวเสร็จก็มีน้ำปั่น สดชื่นสดชื่นอร่อยนะฮะรองรับด้วย นะฮะ อ๋อ ลองดูครับเดี๋ยวเจอกันที่วันที่สามธันวาคมนี้นะฮะจากคุณอ้นปริญญาได้บอกแล้วนะฮะวันที่สามธันวานี้เจอกันแน่นอน
สามธันวานะครับพ้อกันเต็มรูปแบบนะครับสามธันวาเด้อพี่น้องเด้อฝากนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับอ่าช่อง อ้นปริญญานะครับ วันนี้ก็ได้มาแต่งร้านนะครับทาสี นะครับ ให้กับน้องสาวครับ ฝากร้านในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ร้านครัวพาเลิศนะครับ จักสีเลิศบ่เลิศนะครับถ้าเบิ่งต่อไปนะครับวันที่สามพ้อกันแน่นอนนะครับ วาดรูปไหครับไหบ้านเชียงบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ งามบ่งามก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ ตกแต่งร้านครับมื้อนี้ อาหารก็หลากหลายนะครับ ยำนะครับต้มยำผัด ทอดนะครับ
ต้มยำปลาขี้โก
รับเพชรโตจีนก็รับได้ครับเด้อข้าวกล่องก็รับครับรับซุอย่างซุแนว อืมมารับอย่างเดียวบ่รับเป็นผัวชาวบ้านนะครับ <laughs>
ว้าว่าสัน
อันใดได้เงินนี่เฮ็ดแม่มันโลดครับอืม อย่าไปหาค่ายาแค่นั้นล่ะ มันบ่ดีครับ รวยทางเดียวรวยทางลัด
บ่หวานมันมั่นใจแท้
อันนี้คือบรรยากาศภาพรวมๆนะครับ
ได้กี่เนี่ยมันมีแต่ตกเปลือกมันก็ยังอยู่ได้ แต่ความหัก มีแค่ใจมันบ่พอเด้ มึงฟังกูบ่ โอ้ไปที่ไหน
สวยเลยครับ
เปลือกใจไปรอเลี้ยงความหักมันบ่มีเงินพอ เงินก็มันซื้อ
ร้านก็ถ้า คนอุดรน่าก็น่าจะรู้จักนะครับร้านแพ้วสเตอริโอนะครับซอยอดุลยเดชนะครับ ถ้าเขามาจากเส้นตะวันแดงเขาก็เลี้ยวมีสี่แยก เขาเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรครับก็สิพ้อนะครับเซเว่นอยู่ฝั่งซ้าย ร้านก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก่อนก่อนถึงเซเว่นนะครับ วันที่สามธันวานะครับพ้อกันแน่นอนนะครับ ว่าเปิดทำการนะครับ ครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามื้อหน้านะครับเดี๋ยวสิถ่ายลงให้ใหม่วันนี้ลาก่อนนะครับอ้นปริญญาลาก่อนนะครับสวัสดีครับ